ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวรายการสแกนเนียมือสองของแท้ต้องยุทธนานะครับ
ครับผม
เราก็จะมาอัปเดตสต็อกเดือนสิงหาคมณปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวรายการสแกนเนียมือสองของแท้ต้องยุทธนานะครับ
ครับผม
เราก็จะมาอัปเดตสต็อกเดือนสิงหาคมณปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ผมณรงค์ฤทธิ์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมยุทธนาครับผม
ครับพี่โอไม่ได้เจอกันนานเลยนะพี่นะโอ้โห
โอ้โหตั้งแต่โควิดครับผมตอนนี้เราได้เอาแมสออกแล้วรู้สึกสบายหน่อยครับ
ครับแต่ก็ยังรักษาระยะห่างกันอยู่นะครับพี่นะครับโอเค
ยังไม่หายหน่อยใช่ใช่ใช่ครับผม
วันนี้เห็นมีแบบหลากหลายมากเลยมีหลายประเภทมากวันนี้มีอะไรมาบ้างครับพี่
ใช่ ก็คือตอนนี้มันมีลูกค้านะครับที่โทรเข้ามาสอบถามค่อนข้างจะเยอะว่าเรามีสต็อกอะไรบ้างนะถึงวันนี้เราก็เลยขออัปเดตสต็อกเพื่อเป็นการตอบ กับลูกค้าได้เลยไปโดยตรงนะครับคือณปัจจุบันเนี่ยเรามีรถอยู่ทั้งหมด5คันที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวขวาสุดเนี่ยจะเป็นรุ่น360แรงม้า PGR Series ตัวนี้เนี่ยที่ลูกค้าอยากจะเอาไปต่อกระบะเองหรือต่อพ่วงเองก็ได้ครับผม
อ๋อมีรถเปล่าด้วยวันนี้
ค่ะมีรถเปล่าครับอยู่1 คันครับผม
อ๋อโอเคครับ
แล้วอีกคันหนึ่งอีก2คันตัวนี้
แล้วก็ อีกสองคันเนาะ
ครับจะเป็นปี60นะครับเป็นดัมเกษตรแม่ลูกเหมือนกันตัวนี้ก็มีแล้วแต่ลูกค้าจะใช้ก็คือเมนของสแกนเนียเองเราก็เลยเป็นออรถอยู่แล้วครับตัวนี้เหมาะอยู่แล้ว
อืม ครับแล้วก็อีกคันหนึ่งมีหางด้วย
แล้วลูก อีกคันตัวนี้นี่ถ้าเห็นนี่จะเป็นโฉมใหม่เลยครับตัวนี้เป็นโฉม NTG นะครับทั้ง2คันเป็นรถ410แรงม้า 6x4 ทั้งคู่นะครับ
เป็นหัวลากเนาะสองคันนี้เป็นหัวลากโอเคเดี๋ยว
สอง ครับเป็นหัวลากครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราดูตัว rigid ก่อนเนาะรถ10 ล้อก่อนนะครับ
ได้ ครับผมโอเคครับ
โอเคครับเรามาดูกันใกล้ๆนะครับเริ่มที่ตัว10ล้อก่อนนะพี่เนาะ360แรงเนาะตัวนี้
ครับ ครับผม ใช่ครับผม
เป็น PGR
PTR ครับตัวนี้เป็นปี59นะครับวิ่งประมาณ 600,000 กิโล
โอ้600,000กว่าโลก็กำลังดีนะครับ
นะครับ ครับผม
ผ่าน run-in เรียบร้อยประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้
ได้ ใช่ใช่ครับผมอันนี้ใครจะไปต่อบอดี้ยังไงก็ได้ครับตัวนี้ ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็น10ล้อแต่ว่าก็จะเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัติ Opticruise ด้วยนะครับซึ่ง 10ล้อไม่ค่อยมีเนาะบ้านเราที่เป็น Opticruise
ตัวเปล่า ใช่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 ครับ ใช่ ครับอันนี้
ก็อันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลย
ลูกค้าที่ใช้สแกนเนียค่อนข้างจะชอบมากนะครับเป็นเกียร์
นะครับ
Opticruise ตัวนี้ครับผม
แล้วตัวนี้เป็นรถเปล่าเนาะไปต่ออะไรก็ได้ต่อดัมต่อคอกต่ออะไรได้หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับผมตัวนี้เหมาะครับ
เรทน้ำมันประมาณเท่าไหร่นะพี่คันนี้
ตัวนี้เนี่ยที่เขาใช้อยู่นะครับเป็นตัวแม่ลูกที่วิ่งกันอยู่เนี่ย มันตั้งแต่ประมาณ 3.4 ถึง 3.8 กิโลต่อลิตรครับผม
อืม
ซึ่งว่าเราบอกว่าเราน่าจะดีกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ
ครับหนักไปเบากลับก็ 3.6 อะไรอย่างนี้ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ได้ครับได้ครับตัวนี้
โอเค
ครับส่วนอีก2คันตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพร้อมแม่ลูกดับเกษตรนะครับอันนี้เป็นปี 60 วิ่งประมาณ
อืม
700,000 กว่ากิโลแล้วครับผม
อืมครับพี่ ทั้งสองตัวเลยเนาะ
ใช่ก็คือตัวนี้ออกไปนี่วิ่งงานได้เลยครับพร้อมเราทำอะไรเรียบร้อยละ
mileage ไล่ๆกัน อ๋อมีทั้งกระบะมีทั้งหางพ่วงพร้อมเล่ยโอ้ออกไปปุ๊บ
ใช ใช่ใช่ วิ่งได้เลยครับ
กลับจากนี่วิ่งได้เลยตรวจเช็คแล้วด้วย
ครับผม ใช่ครับตั้ง 111 รายการครับเราเปลี่ยนของเหลวได้ทั้งหมดแล้วครับผมพร้อมกับเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยคือจริงๆรถรุ่นนี้เข้ามาประมาณ5ชุด
111 รายการ อืม
ตอนนี้เราเหลือแค่2ชุดครับ
โอ้ขายดีขนาดนี้ต้องรีบกันหน่อยแล้วใช่ไหมพี่
ได้ ต้องรีบครับต้องรีบครับ
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูหัวลากกันบ้างนะครับ
โอ้โหรุ่นนี้นี่น่าสนใจมากครับ
โอเคครับเอาคันนี้มาที่หัวลากกันบ้างหน้าตาดูเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเป็นรุ่นใหม่กว่าใช่ไหมพี่
โอ้ ครับผม อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดโฉมปัจจุบันที่เห็นวิ่งบนท้องถนนเลยนะครับ
อืม
แล้ว2คันนี้ภูมิใจเสนอมาก เพราะรถประมาณมีคันหนึ่ง11 เดือนมีอีกคันหนึ่งประมาณปี3เดือนนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อป 410 แรงม้านะครับขับเคลื่อน2เพลาคือ 6x4 เป็นแหนบด้วยครับผม
อ๋อเป็นสองเพลาอย่างนี้ขึ้นเขาไปที่ถนนนั่นหน่อยก็วิ่งได้หมด
ได้ครับ
แล้วก็มี Opticruise เหมือนเดิมช่วยประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมเหมือนกับรถ
ใช่ใช่ครับ
Rigid เมื่อสักครู่นี้แต่โฉมใหม่โอ้ค่อนข้างใหม่เลยนะพี่นะอันนี้
ครับผม ครับตัวนี้ใหม่ก็คือมันจะมีอยู่คันหนึ่งประมาณ 30,000 กว่ากิโลเมตรอีกคันหนึ่งก็ 50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ
ครับและนี้เรามีทั้งหัวเปล่าด้วยแล้วก็พร้อมหาง
ครับ
semi-trailer ด้วย
ใช่ครับเรามีตัว dump นะครับ
อ๋อเป็นหางดำ
หาง dump เป็นหาง dump นี่ก็เป็นหาง dump ป้ายแดงนะครับตัวนี้ครับผม
ก็เอาไปแล้วก็วิ่งงานได้เลยตัวหางดำใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
โอ้ก็พร้อมเลยนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับ
พร้อมเลยครับ ครับ
ทั้งสองรุ่นนี้ครับก็เป็นรถ used แต่ว่าก็ยังเป็นความปลอดภัยมาตรฐานสแกนเนียนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ระบบเบรกมี ABS
ครับ
มี traction control
ใช่
ที่ช่วยให้คนขับสามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับง่ายต่อการควบคุมครับ
แล้วก็หัวเก๋งเนี่ยก็มาตรฐานสวีเดนอยู่แล้วนะครับที่เป็นมาตรฐานการชนการกระแทกของสวีเดนมา
ใช่ครับ ครับผม
นะครับ
เป็นมาตรฐานความปลอดภัยครับ
แล้วก็หัวล่างเนี่ยเป็น cab ใหญ่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็นแคปใหญ่ครับ
CP 20เนาะอ๋อมีเตียงได้เลยคนขับก็สามารถจอดพักนอนได้สบาย
ใช่ ใช่ พักผ่อนได้สบายครับผมตัวนี้
ตัว10ล้อเองก็จะเป็น cab CP 16เนาะ
ใช่ครับเป็นแคปนอนเล็ก
เล็กมานิดนึงแต่มีเตียงพับได้ก็ยังพักผ่อนได้คนไทยก็นอนสบายๆเนาะพี่
ใช่ใช่ ยังพักผ่อนได้ ครับผมไม่มีปัญหาครับตัวนี้
โอเคก็ดังนั้นเรื่องความสะดวกสบายก็ไม่น่ามีปัญหา
พร้อมครับเราค่อนข้างจะ ดีกว่าคู่แข่งอยู่แล้วครับในเรื่องความสะดวกสบายครับผม
มั่นใจเนาะอันนี้เรามั่นใจทั้งเรื่อง
มั่นใจครับคนขับขับไม่เมื่อยนะครับไม่ล้าฉะนั้นเรื่องการเราเรื่องสนใจเรื่องของอุบัติเหตุฉะนั้นคนขับไม่ล้าอุบัติเหตุจะเกิดได้น้อยลงครับผม
อ๋อใช่ใช่แล้วก็จริงๆตัวรถสแกนเนียในเรื่องทัศนวิสัยเนี่ยก็ดีกว่า
ใช่ครับ อืม ใช่
รถรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าคนขับจะขับได้ปลอดภัยแล้วก็จริงๆเนี่ยในหัวเก๋งเนี่ยตำแหน่งพวงมาลัยหรือว่าปุ่มต่างๆคันเกียร์เนี่ยเป็น Opticruise ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับเนี่ยวางมือที่พวงมาลัยได้ตลอดเลยแทบจะไม่ต้องละมือ
อ่า ใช่ มันง่ายครับ ใช่ครับ อืม
ไปที่อื่นเลยก็สามารถควบคุมรถได้สายตาก็มองที่ถนนโฟกัสที่ถนนอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับเป็นผลตรงนี้ได้ใช่ครับใช่ครับผม
โอ้สบายเลยนะพี่แล้วได้ยินว่า รถ used ของเราเนี่ยก็จะมีพวก การตรวจเช็คเนาะ
ใช่
เป็นมาตรฐานกี่รายการนะพี่นะ
ครับเรามีทำเป็นมาตรฐานของเราคือ111รายการครับผม
อ๋อ 111รายการแล้วก็รวมถึงเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ ก่อนที่เราจะส่งลูกค้าทุกคันเราจะทำโปรแกรม L คือเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดและกรองทั้งหมดให้กับลูกค้าครับ
อ๋อโปรแกรม L ก็คือโปรแกรมที่ดูแลรายการมากที่สุดเลยของ Scania ถูกไหมพี่
ใช่ใช่โปรแกรมใหญ่เลยครับครับ
โปรแกรมใหญ่เลยนะครับแล้วไฟแนนซ์เป็นไงบ้างพี่รถ
ครับผม
used รถมือสอง
ไฟแนนซ์เนี่ยเราดาวแค่ 15% ต่ำที่สุดในท้องตลาดดอกเบี้ยเราก็อยู่ที่ 5% ต่ำที่สุดในท้องตลาดครับผม
อ๋ออันนี้สนับสนุนโดยสแกนเนียสยามลิสซิ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ค่อนข้างจะออกง่ายถ้าลูกค้ามีเครดิตดีปุ๊บเนี่ยเราแป๊บเดียวไม่เกิน
ก็
3-4 วันออกรถได้เลยครับ
ครับก็แสดงว่ารถก็พร้อมใช้งานเลยไฟแนนซ์ก็ครบแล้วก็สภาพก็ตรวจเช็คมาแล้วพร้อมใช้งาน
ใช่ ครบครับ ใช่ใช่ครับผมครับผม
วิ่งงานได้เลยโอ้คุ้มจริงๆพี่
ครับล็อตนี้นี่ถือว่าคุ้มมากครับต้องรบกวนให้รีบตัดสินใจนิดนึงครับผม
โอ้แล้วจะ อยากได้รถเนี่ยต้องติดต่อใครอะพี่อะไรยังไงดี
อ๋อติดต่อทางข้างล่างนี้เลยครับผม นะครับก็เป็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะคุยราคากันทางโทรศัพท์ครับผมเพราะเป็นราคาพิเศษนะครับตัวนี้ถ้าก็สนใจติดต่อก็เบอร์ด้านล่างเลยครับ
โทรมาขอสายคุณยุทธนาได้เลย
ใช่ครับ
โอเคตรงเลยนะครับพี่
รถสแกนเนียมือสองคุณภาพต้องยุทธนาเท่านั้นครับผม
สุดยอดครับครับวันนี้เราก็มี5คันมานำเสนอนะครับก็รีบๆตัดสินใจกันนะครับผม
ครับ ครับ ได้ โอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ